สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาพบกันนิวเบนไลฟ์สไตล์แคนาดาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ นิวเบน Channel อ่ามื้อนี้นิวก็ไปซื้อของไปสองห้างมาพี่น้องค่ะไปอั่นห้างใหญ่ Costco แล้วก็ไปห้างเอเชียมาอั่น ก็เลยรีวิวสองคลิปมันจะค่อยสิบ่ได้ยาวเนาะค่ะเนาะเบิ่งอันอันนิวไปซื้อบักฮุ่งมาหน่วยบักใหญ่พี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดตำบักฮุ่งเลี้ยงแขกแขกสิมากินข้าวบ้าน เบิดสี่สิบดอลจุดแปดห้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เบิดสี่ร้อยกว่าดอลไปช้อปปิ้งสองห้าง โอเค มาเบิ่งนิ้วได้หยังมาเนี่ยค่ะเนาะไอ้ได้ผัก watercress มาสองกำสามดอลพี่น้อง แล้วก็อัน ไอ้ช่วงนี้อันผักหอมผักหอมป้อมแพงพี่น้อง ไอ้ สามกำนี่เกือบสี่ดอลค่ะ รวมกันแล้วไอ้ผักหอมป้อมกำหนึ่งต้นหอมกำหนึ่งจะเฮ็ดน้ำตกมื้อนี้มาเด้อมากินของกันเด้อพี่น้องแล้วก็ อันนี้ผักอัน ผักคนจีนเองว่าผักอัน อันนี้แพงอยู่นี่ เท่าใดบุเบิ่งบ่ได้เบิ่งบิล บักฮุ่งหน่วยนี่พี่น้องหน่วยบักใหญ่หนึ่งเจ็ดดอลจุดเจ็ดเจ็ดเนี่ยร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อย หน่วยบักใหญ่หนึ่งบักฮุ่งงามๆแล้วก็อันไอ้เต้าหู้ปลาลูกชิ้นเต้าหู้ปลาห้าแปดแปดดอลลาร์พี่น้องคะ แล้วก็ยำวุ้นเส้นเฮ็ดยำวุ้นเส้นพร้อมแขกสิมากินข้าวอยู่บ้านแล้วก็ อ่า coconut ไอ้บักกะทิมาเฮ็ดน้ำยากะทิพี่น้องโอ้ยมันคือบ่มีใบโหระพากะทิใส่อันเป็นแกงพะแนงอันใส่อัน อันแล้วก็อันแครอทมาขูดใส่ตำบักหุ่งว่าสิตำบักหุ่งเลี้ยงแขกกะ อันนี้ก็ เอ ถั่วงอกงามๆพี่น้องคะถั่วงอกเราก็ได้อัน คะน้ามาอันถุงหนึ่งว่าสิมาเฮ็ดอันผัดผักรวมพร้อม เพราะว่าเพิ่นได้ มีผักกินเนาะพี่น้องค่ะ โอเค พี่น้องไอ้ห้างเอเชียเบิดสี่สิบดอลกว่า แปดสิบห้าเซนต์ แค่นี้ละพี่น้องค่ะขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเฮงๆปังๆรวยๆสุขทุกคนเด้อค่ะ โอเค thank you bye bye see you next video.